สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นเคยทุกๆครั้งที่ผ่านมานั่นเองครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 วันนี้กิโลกรัมละ 53 บาทนะครับวันนี้ก็ถือว่าพอไปได้เพราะว่ายังไม่ปรับตัวเพิ่มและก็ยังไม่ปรับตัวลดลงไปเพราะว่าราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับผมแล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นๆกันบ้างนะครับมาดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่55 บาท 47 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็คือว่ายังปรับตัวลดลงไปอีก 45 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่57 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีปรับตัวลดลงไปถึง1 บาท 8 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับและสุดท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ 49 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมา 20 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรทิศทางจะไปทางไหนนั่นเองครับ